สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนแรกกันแล้วระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนกันเลย ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกว่าขอให้รับชมรับฟังไว้เป็นภาพรวม เป็นเพียงแนวทางในการวางแผนชีวิต เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน และต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจของชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีให้กันเสมอมาไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์นะคะ การกดไลค์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะ แต่ถ้าท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย โดยใช้วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ยคำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้ทั้งหมดนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น สภาวะในช่วงครึ่งเดือนแรก ชาวลัคนาราศีพิจิกจะรู้สึกว่าสภาวะจิตสภาวะใจเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองมากนักนะคะ และเหมือนกับว่ามีความขัดแย้งในตัวเองอยู่ด้วย คืออาจจะคิดแบบคนละขั้วอยู่ในภาวะจิตสภาวะใจ ประกอบกับท่านเองจะเก็บเรื่องเก่าๆ ซ้ำๆเดิมๆ ในทางที่มันบั่นทอนสภาวะจิตใจของท่านเนี่ยกลับมาคิดมากจนเกินไป บางท่านก็อยู่ในช่วงรู้สึก เหงาๆนะคะ วิตกกังวลง่าย เครียดง่ายกว่าเก่า เป็นช่วงที่ท่านควรจะมีคนรู้ใจมีเพื่อนนะ มีที่ปรึกษาอยู่เคียงข้างด้วย เพราะถ้าท่านทำอะไรอยู่คนเดียว จะคิดมาก เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ มาพัวพันมาคิดหลายรอบ บางท่านก็มีความรู้สึกหลงหลงลืมลืมง่าย เหตุการณ์ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพระอังคารนั่นเอง ได้โคจรนะไปอยู่ในภพมรณะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมมาแล้ว และจะโคจรอยู่ในภพมรณะแบบนี้ ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนด้วย แถมดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพระอังคารดวงนี้ ยังโคจรวิกลคติคือเดินถอยหลัง ประกอบกับมีดาวพระเกตส่งกระแสมาถึงทำให้ช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะทำอะไร จะคิดอะไรจะไวนะคะถ้าดีก็ดีไปแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ขาดความรอบคอบประเมินสถานการณ์ผิดพลาดเร็วเกินไประวังจะผิดพลาดง่ายด้วยอาจารย์ถึงแนะนำว่าท่านควรมีที่ปรึกษาไว้จะดีที่สุดและอีกเรื่องที่ต้องระวังเลยคือเรื่องอุบัติเหตุการเจ็บป่วยนะคะบางท่านก็เกิดเรื่องมาแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมาแต่เดือนนี้ยังคงไม่พ้นภัยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอย่าประมาทชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะได้ไปในที่แปลกๆด้วยหรือเดินทางบ่อยที่ประจรลงเท้าบางท่านก็ไปสนใจในเรื่องลึกลับนะคะสายมูเตลูหรือช่วงนี้ท่านจะมีสัมผัสที่ค่อนข้างแม่นเซนส์แรงบางท่านก็มีเหตุให้ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ด้วยในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดระวังจะถูกขัดลาภจากผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องเนี่ยมาสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนมีปัญหาซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะก็ยังหนีไม่พ้นกับปัญหาที่เกิดขึ้นที่มาจากญาติพี่น้องหรือคนที่เราคุ้นเคยที่เป็นผู้ใหญ่ก็ได้หรือคนที่เราเคารพนับถือก็ได้จะมาเบียดเบียนท่านเช่นอาจจะมาขอยืมตังค์หรือมาทำให้รู้สึกจิตใจของท่านเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อึดอัดใจอะไรประมาณนี้นะคะก็ยังคงมีอยู่ด้วยและที่อาจารย์อยากแนะนำก็คือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะในช่วงนี้ต้องทำบุญมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยชีวิตสัตว์ หรือทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญโลงศพทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายก็ได้หรือบางท่านเนี่ยอาจจะไปซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพนะคะหรือมีการทำประกันสุขภาพเกิดขึ้นทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะสภาวะการเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยยังคงดีอยู่นะคือท่านจะสามารถใช้ความคิดสติปัญญาความสามารถของท่านหาเงินมาได้ค่อนข้างดีแต่ความขยันของท่านเนี่ยดูจะถดถอยลงเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกอย่าลดความขยันลงนะคะเพราะในช่วงนี้การเงินจะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยเพราะฉะนั้นท่านต้องขยันมากขึ้นแต่สภาวะความเข้มแข็งของดาวการเงินของท่านคือดาวพระพฤหัสบดียังคงโคจรส่งกระแสฤทธิโยคถึงจุดเกิดของท่านแถมมีดาวพระเกตโคจรในภพการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยท่านเองอาจจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการสร้างบุญกุศลแม้ดาวการเงินของท่านจะโคจรวิกลคติคือเดินถอยหลังพักองศาอยู่นั่นเองนะคะทำให้รายได้ในช่วงนี้ก็ยังคงจะช้านิดนึงนะเมื่อท่านรู้จังหวะว่าดาวการเงินรายได้จะค่อนข้างช้า กว่าจะได้ต้องมีขั้นมีตอนต้องรอนิดนึงท่านไหนที่ต้องมีการหมุนเงินก็ควรจะสำรองเงินไว้ด้วยจะได้ไม่มีปัญหาในการหมุนเงินเกิดขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายนดาวพระพุธจะโคจรมาทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุของชาวลัคนาราศีพิจิกตนุคือตัวตนของท่านดาวพระพุธคือดาวโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกเมื่อโคจรมาทับจุดเกิดของท่านทำให้ท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยแต่จะมาจากของเก่าๆหรือเป็นเรื่องที่เคยพลาดไปแล้วจะกลับได้กลับมากลับคืนมาอะไรที่เคยพลาดหวังไปแล้วเนี่ยจะได้กลับมาในตอนนี้เช่นบางท่านนะคะอาจจะรอเงินอยู่แล้วไม่ได้ตอนนี้อาจจะมีการได้เงินเข้ามาแล้วอาจจะมีการติดต่อเข้ามาบางท่านรองานอยู่ไม่โทรมาสักทีอาจจะได้รับการติดต่อเข้ามาบางท่านพลาดโอกาสดีๆไปตอนนี้จะมีโอกาสให้ท่านไขว่คว้าอีกครั้งหนึ่งและบางท่านขายของมือสองได้ราคาบางท่านก็ขายของเก่าที่มีมูลค่าได้หรืออาจจะได้ของเก่าที่มีค่ามาครอบครองเช่นมรดกตกทอดบางท่านก็ได้เงินประกันนะบางท่านก็ได้เงินที่อาจารย์บอกว่าค้างจ่ายเนี่ยกลับมาด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกในด้านดีอีกด้านหนึ่งคือท่านไหนที่ได้ลงทุนหรือมีการทำงานทำโปรเจกต์ร่วมกับคนอื่นเนี่ยระยะนี้ก็เป็นระยะของการที่จะได้เงินจากการ ร่วมหุ้นจากการทำงานร่วมกันเรียกว่าเงินปันผลจะได้กำไรขึ้นมาในช่วงนี้และข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งคือท่านอาจจะได้เงินจากคู่ครองเพศตรงข้ามด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะช่วงนี้นะเอาใจคู่ครองให้มากๆนะคะท่านจะได้ของฝากของดีได้ของที่แบบว่าท่านชอบด้วยนะในวันที่ 14 พฤศจิกายนดาวพระศุกร์จะโคจรเข้ามาทับจุดเกิดของท่านอีกด้วยนะคะมาเสริมพลังให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทำให้ได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนมีตัวช่วยในยามลำบากแถมได้รับกระแสจากดาวพระพฤหัสบดีส่งกระแสฤทธิโยคมาถึงดาวพระพุธนะคู่สติปัญญาดาวพระศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชคและดาวพระพุธดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำอีกยิ่งส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีเครดิตในเรื่องของการพูดการเจรจาการติดต่อค้าขายต่างๆจะประสบความราบรื่นนะมีผู้คนรับฟังในสิ่งที่พูดนะคะในสิ่งที่เจรจาไปดูมีน้ำหนักมากขึ้นแถมมีผู้ใหญ่เมตตามีมิตรเกื้อกูลมีโชคมีลาภมีเสน่ห์ทำให้ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ดูเป็นเงินเป็นทองหรือจะได้มาด้วยความง่ายเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกยังคงมีโชคมีลาภจากเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรไปทำบุญแล้วได้สิ่งดีกลับมา การค้าการขายการพูดการเจรจาถือว่าดีนะคะคำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้ทั้งหมดนี้จัดชัดเจนมากหากท่านผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีพิจิกด้วยนะสำหรับท่านใดที่มีลูกหนี้ในช่วงนี้นะต้องระวังนิดหนึ่งลูกหนี้ของท่านจะสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านด้วยหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการให้เช่าระวังผู้เช่านะคะจะหนีหน้าหายค้างจ่ายที่ผ่านมาจะมีเครดิตดีเราก็เชื่อใจแต่หลังๆมาเนี่ยอาจจะหนีไปเลยนะคะค้างจ่ายหรือไม่ก็ครบสัญญาแล้วทำให้เขาไม่ต่อสัญญากับท่านก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะขาดรายได้ไปต้องหาผู้เช่าใหม่ด้วยสำหรับในเรื่องของการลงทุนนะอาจารย์บอกเลยว่าต้องชะลอไว้ก่อนแต่ถ้าจะขอสินเชื่อไฟแนนซ์ยื่นกู้เนี่ยพอทำได้นะถึงอย่างไรเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมีปัญหาไม่มีปัญหามากนักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แต่ถ้าเป็นเรื่องของรายจ่ายนะคะท่านจะใช้จ่ายจุกจิกไปกับเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านรถนะคะญาติพี่น้องอย่างที่อาจารย์บอกหรือคนในครอบครัวหรือจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยหรือการทำประกันนั่นเองทางด้านการงานดูแล้วสภาวะการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกต้องรับมือให้ดีเลยนะคะงานจะมีความกดดันเข้ามา งานจะมีการแบบถูกควบคุมมีขั้นมีตอนเข้ามามีปัญหาเข้ามาให้ท่านต้องต่อสู้ต้องแก้ไขบางท่านก็ถูกตีกลับในเรื่องของงานให้มาทำใหม่บางท่านก็ถูกผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะคะจ้องจับผิดหรือเพื่อนในสังคมวงงานของท่านสร้างความอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาช่วงนี้ทำอะไรอย่าให้มีช่องโหว่เด็ดขาดต้องทำให้ถูกต้องพอมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายนะงานในช่วงนี้นะจะมีขั้นตอนเยอะจุกจิกทีเดียวเลยนะคะอาจารย์ก็ขอให้ท่านทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดให้ถูกต้องปัญหาก็จะไม่เกิดถ้ามีปัญหาก็แค่แก้ไขไปตามหน้างานแต่ในด้านดีท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาอยู่แล้วเช่นงานพวกสายช่างงานซ่อมบำรุงนะงานทำบริษัทต่างชาติงานตัวแทนงานนายหน้างานติดต่อประสานงานหรืองานพวกแพทย์พยาบาลงานรักษาดีเทลยาเซลล์ขายยางานประกันนะพวกสายช่างวิศวกรเนี่ยพวกสายตำรวจราชการกลับส่งผลดีในช่วงนี้ นะคือท่านจะไม่ค่อยเจอปัญหาจุกจิกเหมือนอาชีพอื่นแต่ทุกสายอาชีพก็ขอระวังนิดนึงนะให้ระวังเรื่องการเข้าหาผู้ใหญ่การวางตัวกับผู้ใหญ่ให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะอาจจะมีการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้ในช่วงนี้จะสมัครงานก็ขอให้เป็นงานที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นก็จะถือว่าตรงดวงในช่วงนี้ด้วยทางด้านสุขภาพที่อาจารย์เตือนเลยชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดเลยโดยเฉพาะอุบัติเหตุจากของมีคมจากภัยทางอากาศระบบทางเดินหายใจและเกี่ยวกับช่องท้องลำไส้ด้วยทางด้านความรักทั้งคนโสดและมีคู่ความรักอยู่ในช่วงเปราะบางคนโสดไม่ควรเริ่มมีใครเข้ามาเลยนะคะคนมีคู่ประคับประคองใจกันให้ดีพยายามอย่าหาเรื่องกันให้รู้จักกันยอมบ้างและควรเติมเต็มความรักซึ่งกันและกันอย่านำพลังงานลบเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจกันแต่ในด้านดีคือที่อาจารย์บอกว่าท่านมีเกณฑ์ได้ของถูกใจจากเพศตรงข้ามหรือจากคู่ของท่านก็ต้องทำตัวให้ดีนะจะได้สิ่งที่ถูกใจกลับมาด้วยจะขออะไรแฟนก็พยายามพูดดีๆกับเขานะก็จะได้อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนำคำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้นี้ไปบริหารจัดการชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์ให้ได้ที่สุดด้วยและอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 และจะอยู่กับเราแบบนี้ไป 7 ปีข้างหน้าเลยและการรับมือกับดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 30 มีนาปี 65 และจะอยู่กับเราแบบนี้ไปจนถึงปีหน้าคือตุลา66 เลยนะคะท่านไหนที่อยากจะวางแผนระยะยาวล่วงหน้าเลยนะสามารถที่จะเข้าไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์และท่านไหนที่อยากจะเข้ามารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะผิดพลาดตามประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ